ครับ เลี้ยงหมูป่าครับ ตัวน้อยตัวนี้สิเป็นตัวผู้ครับ ตัวนั้นสิเป็นตัวแม่ ได้มาจากน้ำอ้ายฮักอ้ายแพงทั้งสองครับ ฟาร์มไอ้เบิร์ดกับฟาร์มไอ้แจ็คนะครับ ทางขุนหาญกับทางน้ำยืน มื้อนี้ก็ได้ต้นกล้วยครับ มาให้เพิ่นแนวเพิ่นมัก กับใบกระถินนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ของอาจ คอกอาจจะจืดแหน่เพราะฝนดีหลาย นี่ครับลักษณะคอกกับเอาใส่ไว้ในใต้เล้าข้าวเนาะครับเนาะ ครับหม้องนอนเพิ่นก็สิอยู่ข้างใน หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องย่างเล่นเพิ่นหม้องให้อาหาร นี่ครับ กำลังแห่นกกล้วย ครับตัวน้อย อีกคอกหนึ่งเป็นหมูเมื่อยนะครับเนาะ นี่เพิ่นก็ลักษณะการอยู่ของเพิ่น ก็ได้ต้นกล้วยมาแบ่งกันผู้ละครึ่ง กินดีครับเลี้ยงง่ายเพิ่นนี่ก็ได้ คอกอาซิริเนี่ยตัวนี้ก็สิเฮ็ดตีใส่กันกับอัน ไอ้กอไผ่เนาะครับเนาะ บรรยากาศธรรมชาติ แต่ว่าก็สิแฉะแหน่คอก ฝนเพิ่นดีหลายฝน <laughs> นะครับ ผู้ใดคิดสิอยากเลี้ยงก็ลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่งเนาะครับเนาะช่วงนี้ตลาดเพิ่นก็กำลังต้องการหมูป่า เลี้ยงง่ายครับ แต่ว่าก็หมั่นดูแลเพิ่นแหน่ ต้องมีเวลาให้เพิ่นให้อาหาร ดูแลหาใบไม้ใบหยังให้เพิ่นกิน อยู่อยู่นี่อยู่คอกผมก็ให้เป็นห้ำเนาะครับห้ำอ่อนผสมกับห้ำห้ำแก่ ให้เช้าให้แลงเนาะครับห้ำ บางมื้อก็ได้เศษอาหาร เอามาคลุกใส่กับห้ำให้เพิ่นกิน กินดีครับ กินแทบสิหลากหลายเลยล่ะ ครับเพิ่นกำลังกิน ครับ ใครที่สนใจเนาะครับเนาะ อยากได้หมูเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สามารถติดต่อทั้งฟาร์มพี่แจ็คทั้งขุนหาญหรือฟาร์มพี่เบิร์ดทั้งน้ำยืนได้เนาะครับเนาะหรือสิติดต่อผ่านผมก่อนก็ได้แล้วผมสิประสานงานให้กันอยากได้ ราคาก็บ่แพงครับ ราคาคุยกันได้ อ่าจั่งใดก็ขอจบ ขอสวัสดีครับ